สวัสดีค่ะ ดีๆนะคะ จากช่องดีๆ Channel นะคะ ตอนนี้เราก็รออยู่นะคะ ระหว่างเรารอรถพี่เดี่ยวนะคะ พี่เดี่ยว Channel นะคะ มารับนะคะ มาเนี่ยมารับครอบครัวเรานะคะดีๆก็นั่งพิมพ์นะคะ ใช่ไหมเอ่ย อ๋อ ใช่ค่ะใช่ ใช่ปะ
อืม
ฮะ
เอาก็เราก็เลิกแต่ค่ะ
หาที่กลับรถมั้ง อ่าใช่แล้วค่ะ ตอนนี้รถพี่เดี่ยวก็มาถึงแล้วนะคะ มันให้ลูกน้องคนขับมารับเรานะคะ เพราะรถคันนี้
นอกครับผม
น็อกไปไม่ได้แล้วค่ะ
ตายแล้วครับ
อวสานแล้วนะคะทีเนี้ย <laughs> ต้องได้ไปซ่อมอ่าถ้าจะซ่อมก็ต้องไปรื้อใหม่หมดทั้งเครื่องเลยนะคะ
อวสานจบ
เอาเอากลับสิลูก ตอนนี้ ลูกน้องพี่เดี่ยวก็กำลังไปกลับรถอยู่นะคะ ได้กลับบ้านแล้วน้องมุกตาสวัสดีค่ะยัง ตอนนี้เราก็มาอยู่บ้านพี่อ่ะพี่โค้กนะคะ พี่เพิ่นชื่อโค้กนะคะเนาะแต่วันนี้เพิ่นไม่ได้ขายส้มโอนะคะ พี่เพิ่นขายส้มโอ อ่านี่ก็จะเป็นบริเวณหน้าร้านเพิ่นนะคะ ขายส้มโอค่ะ วันนี้ไม่มีส้มโอไม่มีเห็ดนะคะ คือเราไปซื้อนมนะคะเนาะหลบหลบน้องหลบหลบ มา เราไปซื้อนมกับกับกระถางค่ะ เดี๋ยวเราอ่ะ ขากลับนะคะ ตอนไปเราก็ไปถึงนะคะแต่ขากลับ รถดับเฉยค่ะขับมาดีนะคะ มาถึงช่วงนี้ค่ะ ระหว่างอ่า ภูผายนไปถึงร้านกาแฟ อ่าเทิงภูค่ะร้านกาแฟเทิงภูนะชื่อร้านเพื่อนนะคะ เนี่ยที่ทางกลับบ้านเรานะคะร้านกาแฟเทิงภู รถน็อกซะงั้นค่ะ ทำให้อ่า เราไปต่อไม่ได้ค่ะพอดูแล้วเครื่องมันสตาร์ทติดนะคะแต่พอขับไปอีกประมาณสองสี่ถึงห้าวิก็น็อกอีกรอบนะคะ จบเลยค่ะทีเนี้ย ขอบคุณค่ะ เด็กน้อยนะคะ ถึงรถจะเสียจะอะไรจะเป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะไม่รู้เรื่อง <laughs> สนุกอย่างเดียวนะคะอะไรลูก ค่ะ ลงมาแล้ว อย่าวิ่งลูกอย่าวิ่งอย่าวิ่งเดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้ม เราก็รอรถพี่เดี่ยว Channel อยู่นะคะ
ฮู้จักเฮาบ่บู ย่านบ่ฮู้จักเฮาหั่นแหม
เฮียก็โทรสิ เครื่องนั้นน่ะ ตอนนี้ดีๆก็กำลังโทรนะคะ เพราะว่าเผื่อเผื่อสงสัยไปคันเมื่อกี้แล้วลูกน้องเพิ่นขับเร็วมากนะคะ เลยไปแล้วนะคะ พี่เดี่ยวก็ทำบ้านให้พี่ต้นฮักอยู่นะคะ ไม่ว่างมารับนะคะ อายเพื่อนกันยากนะคะเนาะ เราก็เลย ต้องรอลูกน้องพี่เดี่ยวนะคะตอนนี้ หลบหลบน้องหลบนั่ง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 หลบคุณพ่อเร็ว
อุ้ย ฮัลโหล พี่ พี่เดียว ฮัลโหลครับได้ยินบ่ ทีเดียว
เดี๋ยวค่ะ
วางสาย
คิดเสนอไปกลับรถหรือเปล่า อ๋อมาแล้วค่ะมาแล้วนะคะ รถพี่เดี่ยวชาแนลมาแล้วค่ะ <laughs> อ๋อดีใจยังเลยเห็นแล้ว รอบนี้เราไม่ต้องเติมน้ำมันนะคะรอบนี้เราขึ้นรถใหญ่เลยค่ะ <laughs> อ่า โอเคนะคะ มาพี่
โชคว่ะ
ตอนนี้นะคะ รถเราก็กำลังเข็นขึ้นรถของพี่เดี่ยวชาแนลนะคะก็ขอขอบคุณพี่เดี่ยวชาแนลกับ เพื่อนทีมงานพี่ทีมงานทีมงานเพื่อนนะคะ
พี่ทัศน์ครับผม
อ๋อพี่ทัศน์นะคะ ขอบพระคุณค่ะ
อ๋อช่อง
ฮะ
ช่องมีช่องด้วย
ช่องอะไรคะ
ช่างทัศน์แฟมิลี่ช่างทัศน์แฟมิลี่ครับผม
อ๋อนี่คือช่องช่างทัศน์แฟมิลี่นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่เพื่อนด้วยนะคะเพื่อนอุตส่าห์เป็นธุระให้อ่าช่องดีเดย์ชาแนลนะคะรอบนี้เราไม่เติมน้ำมันค่ะรอบนี้น็อกค่ะต้องขนอย่างเดียว <laughs>
น้องครับผมตายรอๆเลยครับ
ขอบพระคุณนะคะทางช่างทัศน์แฟมิลี่นะคะกับ ช่างเดี่ยวชาแนลนะคะฝากด้วยนะคะทุกท่าน อ่ารอบนี้อ่าดีเดย์คงจะไม่ได้เลาะแล้วค่ะเพราะรถ อวสานนะคะ
อวสานครับผม
<laughs> ต้องเอา
เอาอวสานอวตารโปรดครับผม
ค่ะ อ่ายังไงก็ขอ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ